เก็บบักพริกจ้ะ มา มาเก็บบักพริก ห่างแล้วล่ะ ทั้งดกทิ่มก็หลายแล้วค่ะ คุณ ทางคุณ สามีเริ่มขุดดินแล้ว ดกทิ่มหลายแปลงแล้วค่ะ เก็บบักพริก ส่วนสิปลูกใหญ่ ใหญ่แล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็ดกทิ่ม ดกทิ่มแล้วก็พรวนดิน ผู้ใดว่ามันง่าย <coughs> ค่ะ คุณดกทิ่มกองอากงากอยู่นี่จั่งซี้ ซุมนี้มันเบิดแล้วนี่ เบิดแล้วก็ได้ดกทิ่ม <coughs> นี่ ดกทิ่มค่ะ เสียดายหลาย ปล่อยไว้มันก็บ่ยั้งดอกค่ะ หนาวมาแล้ว มันก็บ่ใหญ่ไปหน้ามาหลังแล้วล่ะ มีแต่มันสิตายเนี่ย ดกทิ่ม เบิด เสียดายเลยค่ะ แต่ว่าก็จั่งใดได้เนาะ ของบ่ได้อยู่เมืองไทย อยู่นี่อากาศมันเป็นจั่งซี้ ปลูกก็พอได้กิน <laughs> ปลูกแล้วบ่แล้ว อันบักพริกปีนี้ก็ได้หลายอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ support นะคะ ที่ซื้อซอยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ที่ซอยซื้อ <coughs> บ่ได้ค่าน้ำ ถามว่าก็ปลูกกินนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็อยากให้คนไทยที่อยู่นี่ได้กินนำ เพราะว่ามันปลอดสาร บ่มีสารหยังใส่ค่ะ มัน มันปลอดสารเนาะ พอได้รักสุขภาพแหน่จักหน่อย <laughs> ค่ะ เออ เนี่ยทั้งเก็บเอาก็ทยอยนั่นล่ะค่ะ ก็บ่ได้โละดึงขึ้นเที่ยเดียวเบิดดอก ทยอยเอาหัว พุ่นในป่านเตกา <laughs> ผมก็เพราะผมเที่ย นี่ค่ะ เอาเหนียว บ่ว่า เพีย ก็ยังหลายอยู่ดอกค่ะ พริกก็ได้ ก็สิค่อยๆเล็มไปนี่ ของ บ่ได้เก็บบักพริกไว้อยู่ ขายเบิด <laughs> สะอ่อน พริกงาม เก็บไว้ได้เป็นสองสามอาทิตย์คุณนี่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะได้โดน หนาอยู่ค่ะเพียก็สิค่อยๆเล็มไปค่ะ คุณดกกระดกอึ เสียดายหลายเสียดายเสียดาย เสียดายต้นบักพริกว่าแม่นยังดอก ดู ไปค่ะ มามาเก็บซอยเนี่ยค่ะ ดกยังกะหลายอยู่ค่ะ คุณน่ะ คุณ ขุดอยู่ทวนทวนคุณทั้งคุณ นี่ทั้งนี้ก็ยัง ซุ้มนี่ เห็นบ่ค่ะ ดกทิ่ม ต้นมะพริกน่ะ เก็บเล็มไปค่ะ มาเด้อมาเด้อ เลยสิมาเอาบักพริก <laughs> มาเก็บบักพริกค่ะ